ทางสกอตต์คูเปอร์ก็อยากจะให้เบนจามินเดวิสดีกว่านี้นะครับแต่เบนจามินเดวิสก็เข้าใจว่าตัวเองก็พอได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของมาริโอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอันนี้มีกลิ่นตุ่ๆมานะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุ ปรัชญานะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงประเด็นร้อนในเรื่องของเบนจามินเดวิสกันสักหน่อยนะครับที่มีข่าวออกมาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะไม่มีความสุขในการที่กลับมาค้าแข้งเล่นในไทยลีกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่เลยนะครับก็มีการออกมาเปิดเผยจากประธานสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับอย่างคุณบิ๊กเสือนะครับสำลิดธนการจนะสุดนั่นเองนะครับที่มาเปิดเผยให้กับทางเพจของพี่บีบามากงนะครับซึ่งทางเบนจามินเดวิสเนี่ยเขาโทรไปปรึกษากับทางบิ๊กเสือคุณสำลิดนะครับว่าอยากจะกลับไปเล่นที่ออกฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอยู่กับการท่าเรือเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มีโอกาสลงโชว์ฝีเท้าเลยนะครับก็ทางบิ๊กเสือบอกว่าเบนเนี่ยได้โทรมาปรึกษาตนนะครับเพื่อขอย้ายจากการท่าเรือไปเล่นให้กับสโมสรอื่นด้วยนะครับก็ทางบิ๊กเสือก็ได้คุยกับเบนไปส่วนตัวเหมือนกันว่าไม่ใช่วิธีคิดที่ถูกต้องก็คือเขาก็มองว่าเบนเนี่ยออกแนวแบบเออไม่สู้เลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาก็บอกว่า ก็ต้องต่อสู้เพื่อยึดตัวจริงให้กับสิงห์เจ้าท่าให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาเลยนะครับอันนี้ทางบิ๊กเสือให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็บอกเบนอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเล่นไทยลีกแล้วไม่ดีพอสำหรับท่าเรืออนาคตกับออกฟอร์ดก็คงจะหมดอนาคตเหมือนกันนะครับเขาก็มองมองอย่างนั้นนะครับว่าถ้ากลับมามันก็คงไม่ต่างอะไรกันและอาจจะเลวร้ายมากกว่าเดิมนะครับเขาก็เตือนไปนั่นเองนะครับทางบิ๊กเสือเขาก็ให้สัมภาษณ์เรื่องของจุดอ่อนของเบนจามินเดวิสดูเหมือนกันว่าเขาเป็นนักเตะสไตล์แบบเอ่อติดๆนะครับประมาณว่าแบบไม่ค่อยตื่นตัวในเรื่องของการฝึกซ้อมเอ่อเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอ่อผิดวิสัยนักเตะอาชีพที่แต่ละคนส่วนใหญ่เขาจะมีความเอ่อ active แล้วก็ attitude ดีอะไรพวกนี้แล้วก็ มีจิตวิญญาณเป็นนักสู้นะครับไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาหรือว่าการตกที่นั่งลำบากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบนจามินเดวิสเนี่ยแตกต่างออกไปเขาก็เตือนเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งประเด็นเรื่องนี้เองนะครับทางสกอตต์คูเปอร์ก็เข้าใจดีว่าสไตล์ของเบนจามินเดวิสเนี่ยเขาก็จะติดๆแบบนี้แหละก็คือไม่ค่อยกระตือรือร้นนะครับเขาก็ทราบดีนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ให้เจ้าตัวเนี่ยไปปรับปรุงนะครับแต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่าทั้งคู่ก็ที่ผมทราบมาเนี่ยอาจจะมี something กันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางสกอตต์คูเปอร์ก็อยากจะให้เบนจามินเดวิสดีกว่านี้นะครับแต่เบนจามินเดวิสก็เข้าใจว่าตัวเองก็พอได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ต่างฝ่ายก็หาจุดลงตัวไม่เจอนั่นเองก็ทำให้ไม่ได้ใช้งานนะครับสำหรับทางสกอตต์คูเปอร์ไม่ได้ใช้งานทางเบนจามินเดวิสไปก็เลยไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่ก็เพิ่งจะมาได้ลงในเกมที่ท่าเรือบุกไปเสมอหนองบัวพิชยะนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแล้วก็ในเกมล่าสุดที่เป็นเกมนัดตกค้างที่เจอกับทางโปลิสเทโรแล้วก็เสมอสองต่อสองเกมนี้ก็ เบนจามินเดวิสก็ได้ลงด้วยนะครับก็ทำให้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ปัญหาต่างๆก็จะได้สะสางกันไปนะครับเพราะว่า หลังจบเกมเนี่ยทางสกอตต์คูเปอร์ก็ได้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นดราม่าอะไรพวกนี้ว่าเขาก็ได้พูดคุยกับทางเบนจามินเดวิสแล้วนะครับแล้วก็ได้เปิดใจคุยเลยนะครับแล้วก็ก็ได้ปรึกษากับทางท่านประธานของออกฟอร์ดยูไนเต็ดอย่างบิ๊กเสือด้วยนั่นเองนะครับก็คือได้พูดคุยกันเกี่ยวกับสไตล์ของเบนจามินเดวิสไปตั้งแต่ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับเขาก็รู้ถึงปัญหานะว่าเบนจามินเดวิสมีปัญหาอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทีมงานสตาฟก็ได้ปรับปรุงแก้ไขในจุดๆนั้นอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เองก็เบนจามินเดวิสยังอยู่ในแผนการทำทีมของการท่าเรืออย่างแน่นอนไปจนถึงเลกสองนะครับอันนี้ก็เชื่อว่าประเด็นดราม่าต่างๆก็น่าจะเคลียร์กันไปได้หลังจากที่ สกอตต์คูเปอร์ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมที่ บุกไปเสมอกับโปลิสเทโรสองประตูต่อสองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะร้อนแรงเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องรอดูต่อไปว่าให้ให้น้องเขาพิสูจน์ตัวเองหน่อยนิดนึงนะครับให้เวลาหน่อยเพราะว่าเบนจามินเดวิสอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะครับเราจะมีเส้นทางกับการค้าแข่งอีกยาวไกลเลยนะครับก็เรื่องนี้ก็น่าจะจบดราม่ากันไปนะฮะไปที่อีกเรื่องนึงดีกว่านะครับเรื่องของมาริโอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอันนี้มีกลิ่นตุๆมานะครับผมไม่อยากจะฟันธงว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรแต่ว่ามาริโอกับเมืองทองเนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยงอย่างมากเลยที่จะอาจจะกระเด็นตกจากเก้าอี้กุนซือนั่นเองนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันเมืองทองยูไนเต็ดอันดับที่สิบนะครับลงเล่นไปหกเกมชนะหนึ่งเกมนั่นเองเสมอสามแพ้สองมีหกแต้มเกมหน้าถัดไปเจอของหนักเลยครับไปเยือน บี จี ปทุมวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมโอ้โหก็เขาก็จับตามองกันอยู่ว่าโอ้โหจะไปรอดไหมเนี่ยสำหรับมาริโอกับเมืองทองเพราะว่าตอนนี้ทางบอร์ดบริหารประกาศแล้วว่านะครับมาริโอจะได้โอกาสคุมทีมอีกสามเกมเท่านั้นนะครับถ้าหากผลงานไม่ดีในสามเกมหน้าต่อจากนี้นะครับมีโอกาสที่จะโดนไล่ออกนะครับสำหรับโค้ชเราต้องยอมรับจริงๆว่าผลงานมันผิดแปลกแล้วก็ผิดรูปผิดรอยไปอย่างมากเลยในปีนี้นะครับก็ผมก็ได้รับข่าวมาตรงนี้เหมือนกันว่าอาจจะมีกลิ่นตุตุไม่ดีเหมือนกันเกิดขึ้นในเรื่องของเก้าอี้กุนซือระหว่างมาริโอกับทางเมืองทองนั่นเองอันนี้ฟังหูไว้หูนะครับผมก็ไม่การันตีว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ถ้าจะมาให้จริงเลยเนี่ยก็สุดสัปดาห์นี้เนี่ยบุกไปอย่างน้อยๆเนี่ยมีแต้มหรือว่าไปชนะ บี จี ไปเลยนะครับผมเชื่อว่าทำให้สถานการณ์อาจจะดีขึ้นหรือสามนัดต่อจากนี้นะครับมาริโอก็ควรจะพลิกฟอร์มนะครับพากิเลนกลับมาพยองให้ได้ผมก็เชื่อว่ามาริโอก็น่าจะอยู่ต่อททีนี้เนี่ยสามนัดถัดไปก็น่าจะเป็นบทพิสูจน์แบบจริงๆจังๆของทางฝั่งมาริโอนั่นเองว่าจะอยู่ต่อไม่ได้อยู่ต่อนะครับก็รอติดตามสำหรับเคสของมาริโอกับเมืองทองนะครับว่าจะจบอย่างไรนะครับก็รอดูแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุ ปรัชญานะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ